สวัสดีครับ ผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับจอ Android นะครับของแบรนด์ Alpha coustic ขนาด 9 นิ้ว เป็น Android RAM 2 ROM 16 นะครับ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์ Alpha นะครับ ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Honda Civic FC FK นะครับที่สามารถติดตั้งได้อย่างลงตัวนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมหน้ากากและชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ หน้ากากก็เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ เป็นจอ 9 นิ้วที่ติดตั้งแล้วก็ดูสวยหรูดูดีมากนะครับ แล้วก็ ติดตั้งเสร็จนะครับ ระบบ control ที่พวงมาลัยเดิมรถเนี่ยใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่มรับสายวางสายใช้งานได้นะครับ รวมไปถึงนะครับ ระบบกล้องนะครับ ระบบกล้องก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็ระบบ control ใช้ได้นะครับ กล้องหลังใช้ได้ แล้วก็ระบบแอร์นะครับ โชว์บนจอด้วยนะครับ ตัวนี้ระบบแอร์โชว์บนจอ แล้วก็แสดงผลนะครับ ถูกฝั่งด้วยนะครับ ก็คือจะแสดงผลองศาเนี่ยฝั่งทางขวามือ แล้วก็ ปุ่มปรับ ลม ปุ่มปรับลมนะครับ จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ก็โชว์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ ก็โชว์ถูกฝั่งด้วยนะครับ ก็จะมีประตูโชว์นะครับ โชว์ถูกฝั่งด้วยนะครับ ประตูนะครับ ในการใช้งานในระบบนะครับ ก็จะมีระบบนำทางนะครับ วิทยุ FM แล้วก็เล่นเพลงจากแฟลชไดรฟ์หรือ USB ได้ แล้วก็บลูทูธได้นะครับ แล้วก็เล่นวิดีโอจาก แฟลชไดรฟ์หรือ USB ก็ได้นะครับ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้ แล้วก็ตัวฟังก์ชันแอปพลิเคชันก็สามารถที่จะโหลดมาใช้งานนะครับทาง Play Store นะครับ ในการใช้งานนะครับก็ใช้งานระบบ นำทางแล้วก็ YouTube ได้นะครับ ตัวนี้เราก็ใช้งาน YouTube เหมือนแท็บเล็ตและโทรศัพท์ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดแอปนำทางเป็นของ Google Map นะครับมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานระบบนำทางได้ปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะ โหลดแอปทีวีออนไลน์หรือว่าแอปอื่นๆมาใช้งานนะครับ หรือว่าจะใช้งานระบบ แบบ ใช้งาน 2 จอในเวลาเดียวกันก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานนำทางนะครับ ฝั่งหนึ่งแล้วก็ YouTube ฝั่งหนึ่งได้นะครับ ในเวลาเดียวกันแบบนี้นะครับ ถ้าให้เหลือฝั่งเดียวเราก็สามารถที่จะทัช แบบนี้ให้เหลือนำทางฝั่งเดียวได้ด้วยนะครับ ตอนกลางคืนก็สามารถปิดแสงได้นะครับ ในกรณีที่เราฟังเพลงหรือรับชมวิดีโออยู่ แต่ว่าอยากจะฟังแต่เสียงนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดแสงได้นะครับ การใช้งานก็ระบบครบจบในหนึ่งเดียวจริงๆนะครับ กับ จอของแบรนด์ Alpha coustic นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ RAM 2 ROM 16 นะครับ CPU 4 Core ด้วยนะครับ จอเป็นจอแก้วใสนะครับ จอ IPS นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ติดตั้งได้อย่างลงตัวกับ รถ Honda Civic FC FK นะครับ ติดแล้วก็ลงตัวสวยงามแล้วก็ระบบครบจบในหนึ่งเดียวจริงๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอจบรีวิวนะครับในการแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ